สวัสดีครับสำหรับต้นพันธุ์ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับชุดนี้ส่งไปที่ บ้านโพนก่อตำบลนาคำอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับชุดนี้ก็ได้ทำการบ่มเอาไว้แล้วนะครับทาง คุณบัวพิษนะครับเมื่อได้รับก็สามารถนำไปปลูกได้เลย แต่นะครับขอย้ำว่าเพื่อนๆเห็นว่าเขางอกรากแบบนี้นะครับ รวมทั้งแทงตาหน่อตายอดใหม่เนี่ยอย่าคิดว่านำไปปลูกแล้วไม่ตายนะครับ ด้วยเหตุผล ปัจจัยสภาพแวดล้อมในขณะที่เราทำการปลูกนะครับเช่นถ้าเราปลูกช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับฝนตกชุกท้องฟ้าครึ้มติดต่อกันสามวันสาม คืนแบบนี้นะครับอัตราความเสียหายเนี่ยคือสูงมาก นะครับ แล้วก็ถ้ารากเขางอกแบบนี้ถ้าสภาพดินของเพื่อนๆมีความร้อน เรายังไม่ปล่อยน้ำลงใน พื้นที่แปลงปลูกนะครับคือมันไม่มีความชื้นเนี่ยเพื่อนๆลองนึกดูนะครับความร้อนของสภาพดิน มันจะดูด ความชื้นโดยเฉพาะรากที่งอกมาใหม่เนี่ยมันจะดูดความชื้นออกไปหมดเลย ท่อนพันธุ์ก็จะอาจจะเกิด การตายนึ่งได้นะครับมันก็จะ เกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยมันมีอยู่มากนะครับบางท่านสอบถามว่าปลูกแล้วงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอัตราการงอกเป็นยังไง ซึ่งมันมันปัจจัยมันมีเยอะนะครับแต่ถ้าเอาไว้ทำการบ่มอ่ะอัตราการงอกมันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรที่แจ้งเอาไว้นะครับ